6 เทคนิคป้องกันสมองเสื่อม โรคสมองเสื่อมเป็นปัญหาสุขภาพที่น่ากังวล เพราะคนเป็นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ และการดูแลเรื่องสมองอะค่ะสำคัญมากที่จะต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆทำตั้งแต่วัยหนุ่มสาว เพราะว่าถ้าไปรอสมองเสื่อมตอนอายุเยอะโอ้โห คือการใช้ชีวิตก็จะไม่ได้มีความสุขถูกไหมคะ เห็นด้วยไหมคะ ป้องกันดีกว่ารักษา แชร์ให้คนที่รักด้วยนะ โรคสมองเสื่อมคือภาวะที่สมองสูญเสียหน้าที่การทำงานหลาย ๆ ด้าน อย่างช้า ๆ แต่ถาวรทำให้ผู้ป่วยมีปัญหาเรื่องความจำ การรู้คิด การตัดสินใจ จนส่งผลถึงการดำเนินชีวิตในประจำวันนะคะรวมไปถึงพฤติกรรม อารมณ์ เช่นมีพฤติกรรมก้าวร้าว กระสับกระส่าย หวาดระแวง กังวลหลงผิด มาฟัง 6 เทคนิคในการป้องกันสมองเสื่อมกันค่ะ 1 เลยก็คือเรื่องของอาหารค่ะ ทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะจะได้ช่วยป้องกันการอักเสบที่จะเกิดขึ้นที่สมอง และช่วยในเรื่องของการทำงานของสมองด้วย อาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายก็คือกลุ่มใยอาหาร โปรตีนที่ดี ไขมันที่ดีค่ะ ส่วนอาหารที่กินแล้วส่งผลเสียต่อสุขภาพสมองก็คือเช่นอาหารแปรรูป อาหารที่มีน้ำตาลสูง ดังนั้นกลุ่มนี้ก็ควรจะลดเบาได้เบาอะค่ะ และอาหารอะไรบ้างที่ช่วยบำรุงสมอง 1. ปลาค่ะ เช่นปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน กลุ่มปลาพวกนี้ค่ะ มีโอเมก้า 3 ก็คือช่วยบำรุงสมอง กลุ่มผักค่ะ เช่นผักขม ผักคะน้า บรอกโคลี มีวิตามินและธาตุที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย กลุ่มถั่ว เช่นอัลมอนด์ วอลนัท เมล็ดเจีย กลุ่มนี้มีวิตามินอ e และแมกนีเซียม ผลไม้กลุ่มบลูเบอรี่ สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่อะค่ะ กลุ่มนี้เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ 2. การออกกำลังกายแบบแอโรบิกอะค่ะ ช่วยขยายขนาดของสมอง เพราะการออกกำลังกายไม่ได้แค่ช่วยเรื่องของทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวนะ มันช่วยขยายขนาดของสมองในส่วนของการจดจำการเรียนรู้ และอารมณ์ และกระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง เรื่องของการไหลเวียนของโลหิตที่ไปเลี้ยงสมอง ก็ทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น และช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังต่างๆ เช่นเบาหวาน โรคความดันสูง ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมด้วย 3. ควบคุมความเครียดค่ะ เพราะความเครียดเรื้อรังจะทำลายเซลล์สมอง และเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อม แนะนำฝึกสมาธิค่ะ ช่วยลดความเครียดแล้วก็เพิ่มความสงบ หรือเล่นโยคะก็ช่วยผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ไปหาเวลาพักผ่อนค่ะ ทำกิจกรรมที่ชอบเพื่อที่จะได้คลายเครียด 4. กระตุ้นสมองด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะจะช่วยสร้างเส้นใยประสาทใหม่ ก็จะช่วยให้สมองทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนะนำค่ะเล่นเกมฝึกสมอง อ่านหนังสือ หรือแก้เกมปริศนา หรือไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆค่ะ เล่นดนตรี ทำกิจกรรมใหม่ๆ เรียนภาษาใหม่หรือไปเข้าสังคมอะค่ะ การได้พูดคุยกับผู้คนพบปะผู้คนก็คือช่วยกระตุ้นสมองและลดความเครียดด้วย 5. ดูแลสุขภาพของหัวใจค่ะ เพราะโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคสมองเสื่อม ฉะนั้นการป้องกันโรคหัวใจก็ช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมด้วย โดยการดูแลเรื่องอาหารกินอาหารที่เป็นประโยชน์ เลี่ยงอาหารไขมันสูงน้ำตาลสูง โซเดียมสูง ควบคุมน้ำหนักค่ะ ให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และเลิกบุหรี่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด 6. การนอนค่ะ เพราะจะช่วยให้สมองได้ซ่อมแซมและได้พักผ่อน คนที่นอนหลับไม่เพียงพอค่ะจะมีความเสี่ยงที่จะสมองทำงานผิดปกติ แล้วก็เสี่ยงโรคสมองเสื่อมมากขึ้นด้วย ดังนั้นแนะนำการนอนให้เพียงพอ 7-9 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นอนให้เร็ว อย่านอนดึกเกินไป ก็แนะนำอยู่ใน4 ทุ่มนอกเหนือจาก 6 เทคนิคนี้นะคะ ก็คือเรื่องของหมั่นตรวจสุขภาพ เป็นประจำทุกปี ป้องกันไว้ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพและก็ห่างไกลจากโรคสมองเสื่อมนะคะ และเพื่อนๆคนไหนมีวิธีการในการป้องกัน โรคสมองเสื่อมหรือช่วยบำรุงสมองยังไงบ้างเขียนแชร์กันได้